โอ้ ก็แค่สงครามน้ำลาย จะอะไรกันนักหนา ขี้หมูขี้หมาก็จะดราม่ากันอย่างเดียว เฮ้ย อ่ะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบานด้านกีฬาฟุตบอลเจอเบ้าหน้ากันแล้วก็อย่าลืมครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ครับอ่ะ ไม่พูดก็ไม่ได้วันนี้ มาทำคลิปช่วงค่ำเพราะว่า เลิกงานมา ก็ออกไปหาอะไรกินกันง่ายๆนะครับเพราะว่าไม่มีเรี่ยวแรงจะทำกับข้าวกัน เมื่อคืนนี้ทำขนมชั้นออเดอร์หนึ่งร้อยสามสิบกล่องยันสว่างนะครับผมก็ขึ้นไปนอนเนี่ยตีสองตีสาม คุณภรรยาก็อยู่ยันเช้าเลยนะครับได้พักผ่อนก็ นิดหน่อยเท่านั้นเองนะก็เลย ถือโอกาสมาทำคลิปช่วงค่ำนะครับตอนนี้เนี่ยแข่ง มีโปรแกรมแข่งไปแล้วเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะครับแมนยูเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตัน ตอนทุ่มครึ่งนะครับผมไปเช็คสกอร์ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ย แมนยูขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจุดโทษของบรูโน่ เฟร์นันเดส ทีนี้ไอ้ที่ผมพูดจ่าหัวไว้เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้นะครับได้ฟังทัศนะได้ฟังมุมมองของกูรูผู้รู้นะครับของช่องใหญ่ๆเขาพูดกันไปแล้วว่าประเด็นที่เป็นสงครามน้ำลาย เอ่อจะจะเรียกว่าสงครามน้ำลายไหมสงครามน้ำลายนั่นแหละนะครับก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันมาจาก การที่ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับ เอ่อรองกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์กับ สื่อชื่อดัง แห่งหนึ่ง นะครับ โดยมีการพาดพิงนะอยู่ที่ว่าการจะคือเราต้องดูว่าไอ้ สื่อเนี่ยไอ้คำว่าสื่อของผมเนี่ยคือทั้ง สื่อที่เป็นสื่อดังชื่อดังระดับประเทศนะครับทั้งไทยทั้งต่างชาติหรือสื่อออนไลน์ต่างๆรวมถึงผมเนี่ย นะครับต้องดูว่าการพาดหัวข่าวการจ่าหัวเนี่ยการโปรยหัวเพื่อเรียกยอดวิวเรียกเรตติ้งเนี่ยเขาใช้คำว่ายังไงนะครับ บางแห่งก็ใช้คำว่าพาดพิงบางแห่งก็ใช้คำว่าด้อยค่า บางแห่งก็ใช้คำว่าอะไรล่ะเออแล้วแต่สารพัดจะจะ จะจะนึกกันได้นะเพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยมันดูดราม่าอะไรอย่างนี้นะครับก็คือประเด็นเนี่ย เหมือนกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็ให้ ให้ทัศนะ ความคิดเห็นส่วนตัวซึ่งแน่นอนไอ้ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีใครถูกและผิดทั้งหมดนะครับที่ผมพูดมาผมไม่ได้เข้าข้างเทรนต์แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไป การที่เทรนต์ออกมาบอกว่าซิตี้นะครับได้แชมป์อย่างปีที่แล้วก็ได้ทริปเปิลแชมป์นะครับหรือได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาสามสมัยติด มันก็มีแค่แมนยูที่เคยทำได้นะครับในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ย แล้วก็ ทริปเปิลแชมป์นะครับ เอฟ เอ คัพ พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก็มีแค่แมนยูที่เคยทำได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วก็มาเป็นแมนซิตี้ที่ทำได้ในฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม คือเทรนต์พูดประมาณว่าไอ้แชมป์พวกนั้นน่ะ นะครับ ต่อให้มันเป็นถ้วยใหญ่ถ้วยโตเนี่ย มันก็เหมือนกับไม่ได้รู้สึกว่ามันสำคัญหรือมีค่านะ เหมือนกับถ้วยเล็กๆของลิเวอร์พูลเนี่ยผมตีความหมายประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าคำพูด เราไม่ได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เทรนต์พูดเนี่ย มัน มันจะมองไปในมุมไหน อ่า มันจะมองไปในมุมใดได้บ้าง แต่ถ้าถามผมนะ ผมก็พยายามมองให้มันเป็นกลางอ่ะ มันอาจจะเอ็นเอียงมาทางฝั่งของเทรนต์บ้างก็ต้องกราบขออภัยแฟนๆแมนซิตี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามช่องผมเนี่ย ก็เป็นแฟนแมนซิตี้หลายคนก็รักแล้วก็เคารพกันมาตลอด เพราะนั้นสิ่งที่เทรนต์พูดผมมองว่าเขาก็น่าจะพยายามสื่อว่า แมนซิตี้อ่ะได้แชมป์มันก็คือได้แชมป์ แต่การที่เทรนต์บอกว่ามัน มันไม่ได้มีความสำคัญหรือมันไม่ได้มีคุณค่าเท่ากับ ตอนที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์อาจจะอย่างเช่นอ่ะ อย่างปีที่ลิเวอร์พูลได้สองถ้วย สองถ้วย เอฟ เอ คัพกับคาราบาวคัพ โอ้โห แห่กันใหญ่โตมโหฬาร คนแน่นเมือง แต่กับแมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ได้แชมป์ถ้วยใหญ่กว่า แล้วก็รู้สึกจะเป็นแชมป์สมัยที่สอง ของซิตี้ ติดต่อกัน หรืออย่างปีที่แล้วได้สามแชมป์เนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นลิเวอร์พูลได้สามแชมป์นะ ทุกคนเอ้ย ผมไม่อยากจะคิดอ่ะ <laughs> นะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่เมืองลิเวอร์พูลเนี่ย มันจะขนาดไหนกับขบวนแห่แชมป์ ลำพังไอ้ได้สองถ้วยน้ำพริกเนี่ย ก็โอ้โห บันเทิงขนาดนั้น มันก็คงจะสื่อว่าคุณค่าทางด้านจิตใจนะครับ เวลาที่ได้ ถ้วยรางวัลแต่ละครั้งของลิเวอร์พูลเนี่ย มันจึงดูมีคุณค่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง ลิเวอร์พูลอาจจะมีการลงทุนในเรื่องของเม็ดเงินน้อยกว่าแมนซิตี้ อ่า อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะ ฝั่งแฟนซิตี้เองก็ต้องยอมรับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้า ถ้ารวยอย่างเดียว แต่บริหารทีมไม่เป็นนะครับ หรือ ได้ผู้จัดการทีมคนที่ยังไม่ใช่ ได้นักเตะคนที่ยังไม่ตอบโจทย์ ได้จิ๊กซอว์ที่มันไม่ถูกต้อง มันก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมาย ยกตัวอย่างผมเปรียบเทียบนะครับ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยคือกำลังจะพูดว่าในมุมของเทรนด์ที่เราควรจะเห็นด้วยกับในมุมของเทรนด์ที่เรา ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยนะครับ อย่างเช่นอ่ะแมนซิตี้อาจจะมีเงินเยอะ แต่ถ้าแมนซิตี้ผู้บริหารไล่ลงมาถึงโค้ชผู้จัดการทีมหรือนักเตะ นะครับ ถ้าเป็นการก่อร่างสร้างทีมที่มันไม่ตรงที่ตรงจุด นะครับ เรียกว่าผิดฝั่งผิดฝาเนี่ยแมนซิตี้อาจจะไม่ได้เติบโตมาจนทุกวันนี้ ย้อนกลับไปดูทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ เจ้าของ ก็ไม่ได้รวยน้อยไปกว่าแมนซิตี้สักเท่าใด เผลอๆอาจจะรวยกว่าหรือเปล่า แต่ทำไมปารีสแซงต์แชร์กแมงถึง ประสบความสำเร็จเทียบเท่ากับแมนซิตี้ไม่ได้อะทุกคนไปเทียบกันตรงนี้ก่อน เอาแค่สองทีมที่มีเจ้าของรวย ในระยะหลังที่แบบว่ามีการเทคโอเวอร์ไล่เลี่ยกันแล้วกันผมใช้คำพูดนี้ ส่วนนิวคาสเซิลยังไม่ต้องไปพูดนะครับทีมอื่นๆอย่างมาดริดอย่างไบเยิร์นเขามีรากฐานที่แข็งแกร่งโดยไม่จำเป็นมาต้องอาศัย ทุนจาก ตะวันออกกลาง โอเคไหมครับพอจะนึกภาพออกไหม สิ่งที่เทรนต์พูดมันจึงมีทั้งถูกและอาจจะไม่ถูกทั้งหมดต้องใช้คำว่าสิ่งที่เทรนต์พูดมันอาจจะไม่ถูกทั้งหมด แต่ไอ้คำว่าแชมป์ของซิตี้ มันไม่มีค่าเท่าแชมป์ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันอาจมันอยู่ที่คนจะมองอะ แต่ถ้าคนไปตีความหมายคำพูดของเทรนต์ว่า อ๋อเป็นเพราะว่าลิเวอร์พูล มีมีเงินน้อยกว่า มีทุนทำทีมน้อยกว่า แต่บังเอิญว่าได้ผู้จัดการทีมที่เก่ง ก็เลยเออ พอจะมีแชมป์ติดมือบ้างนะบางปีอาจจะไม่ได้เลยอย่างปีที่แล้วก็แชมป์เบ้าก็เสือกกระสน ดิ้นรนกว่าจะได้ไปเล่นถ้วยยูโรปาลีกก็เลือดตาแทบกระเด็น นะครับแต่กลับกันซิตี้ได้ทริปเปิลแชมป์ อ่า เห็นไหมมันก็จะดูแบบ ความสำคัญมันแตกต่างหรือย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนลิเวอร์พูลลุ้นสี่แชมป์แต่สุดท้ายได้แค่สองแชมป์เล็ก นะครับพรีเมียร์ลีกแพ้ให้กับซิตี้ถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้ให้กับเรอัลมาดริด แต่ก็ยังมีการจัดฉลองแบบใหญ่โต เห็นไหม อ่า ผิดกันซิตี้ได้ทริปเปิลแชมป์ปีที่แล้ว การฉลองหรือการออกมาพูดการสดุดีอะไรเนี่ยผมเชื่อว่า มันมีอยู่แล้วแหละอย่างผมนี่ก็ออกคลิปมาชื่นชม แสดงความยินดีกับ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าว่าเฮ้ยพวกคุณสุดยอด นะครับการที่พวกคุณได้ทริปเปิลแชมป์การที่ พวกคุณได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยติด ต่อไปนี้นะครับ แฟนแมนซิตี้พูดได้เต็มปากว่ามันไม่ใช่แค่แมนยูที่เคยทำได้แต่ซิตี้ก็ทำได้ โดยไม่ต้องไปพูดถึงทีมอื่นนะครับ ผมไม่ได้อ่านบทสัมภาษณ์ของเทรนต์แบบละเอียดแต่เอาเป็นว่าประมาณนี้คร่าวๆผมไม่อยาก ต่อความยาวสาวความยืดนะครับแม้ว่าหลังที่เทรนต์ให้ข้อมูลออกมาแล้วนะครับทางฝั่งของซิตี้ก็ตอบโต้โดยกองหน้าตัวฉกาจอย่างเออร์ลิง บอลฮาแลนด์ว่าเอ้ย การที่เทรนต์ออกมาพูดนี่มันก็ <laughs> ก็แล้วแต่สินะแต่เทรนต์เนี่ยเคยได้เคยได้ทริปเปิลแชมป์หรือเปล่าอ่าก็ไม่รู้ นะครับอันนี้ก็นานาจิตตังนานาจิตตัง ส่วนผู้สื่อข่าวไปถามพยายามถามเป๊ปพยายามถาม เจ เค มันก็ไม่ได้คำตอบอะไรหรอกโดยเฉพาะเป๊ปเนี่ยเป๊ปบอกว่าเอ้าก็ ไม่ตอบตรงๆว่าไอ้ที่เทรนต์พูดเนี่ยมันผิดหรือถูกมันชอบหรือไม่ชอบ แต่เป๊ปก็เลี่ยงที่จะไปตอบว่าเอ้าก็อวยพรให้เทรนต์กลับมา เล่นได้เร็วๆแล้วกัน การที่เป๊ปสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์สื่อแบบนี้สองครั้งนะ คือสื่อเนี่ยถามไปถึงบทสัมภาษณ์ของเทรนต์แต่เป๊ปไม่ตอบ แต่ไปตอบแบบในลักษณะว่าเออก็ขอให้เทรนต์เนี่ยกลับมาหายจากการบาดเจ็บแล้วกลับมาลงแข่งขันได้เร็วๆแล้วกัน สื่อก็งง แต่ถ้าเรามานั่งตีความในเชิงลึกหรือจะคิดให้มันมากว่าไอ้ที่เป๊ปพูดเนี่ยหมายถึงอะไร จะบอกว่าอวยพรแบบเชิงประชดก็ได้ เหมือนประมาณว่าโอ้ยมึงยังเจ็บอยู่เลย มีนาเมษามึงจะได้กลับมาเล่นหรือเปล่าไอ้เทรนต์เออกูอวยพรให้มึงหายเจ็บเร็วๆกลับมาช่วยทีม กลับมาช่วยทีมของมึง ก่อนที่ทีมของมึงเนี่ยจะได้แค่ถ้วยคาราบาวครับ อ่ะนี่คือถ้าถ้าเป๊ปพูดยาวๆอาจจะพูดไปไปในลักษณะนี้ก็ได้ หรือเป๊ปอาจจะรู้นิสัยของสื่ออังกฤษ ว่าถ้าพูดอะไรที่แบบมากกว่านี้ออกไปเนี่ย มันก็อาจจะถูกตีความไปในทางที่ไม่ดี ก็อาจจะทำให้ทีมเสียสมาธิในการที่จะดวลกันในวันพรุ่งนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกที่แมนซิตี้จะยกพลบุกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลก็เป็นได้ นานาจิตตังครับ เพราะนั้นผมจึงบอกว่าบทสัมภาษณ์ของเทรนต์แม่งโคตรขี้ปะติ๋วอ่ะ คือถ้าแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนแมนซิตี้หรือแฟนทีมอื่นที่จะมาแบบเอามาเป็นประเด็นบอกโอ้ยเทรนต์ปากดีมึงไม่ได้เก่งอะไรอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมมองว่านี่คือสงครามน้ำลายของวงการลูกหนังอังกฤษที่มันมีมานานปีดีดักแล้วครับ สมัยก่อนท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เคยไซโคใส่คู่แข่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันแบบนี้จนสติหลุดลิเวอร์พูลก็เคยโดน นิวคาสเซิลก็เคยโดน อาร์เซนเวนเกอร์ อะไรพวกนี้เคยโดนมาหมดนะครับ คือสงครามน้ำลายสาดใส่กันก่อนเกม เพราะฉะนั้นนี่ผมจึงมองว่าการที่เทรนต์ออกมาพูดแบบนี้เพราะอะไร ผมมองว่าหนึ่งเพราะเทรนต์มันเจ็บนะครับ เทรนต์มันเจ็บมันลงเล่นเกมนี้ไม่ได้ สิ่งที่มันจะช่วยทีมคืออะไร กูจะต้องพูดอะไรสักอย่างไว้เพื่อทำให้แฟนเอ่อเพื่อทำให้ฝั่งของซิตี้เนี่ยโกรธโมโห จนคุมอารมณ์ไม่ได้ พอลงไปเล่นในเกม ก็จะมีพลังแบบอืมพลังแบบ เฮ้ยมึงลิเวอร์พูลมึงปากดีเหรออะไรเงี้ยซิตี้ก็จะอาจจะเล่นแบบ เล่นบอลหนักด้วยอ่าเข้าบอลหนักด้วย แบบลูกห้าสิบห้าสิบก็ไม่มียั้ง ยิงประตูได้ยิงกะแบบเออบุกมาถล่มลิเวอร์พูลคาบ้าน แล้วถึงณตอนนั้นถ้าสมมติพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านจริงๆนะ คนที่จะต้องรับหน้าที่สุดก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ <laughs> ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม ไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะครับ แต่เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ออกมาพูด แต่ถ้าลิเวอร์พูลเอาชนะได้ เทรนต์ก็ยักไหล่ก็นี่ไง ฉันก็บอกแล้ว หรือถ้าออกเสมอ นู่นทีมที่จะยิ้มคืออาร์เซนอล <laughs> นะครับ เออตาอินกับตานา หาปลามากินกัน ตาอยู่มาเดียวเดียว แย่งปลาเอาไปกิน เออ ใช่เปล่าว่าเพลงแบบนี้เปล่า <laughs> นั่นแหละ นะ ผมจึงอยากจะบอกว่าแค่สงครามน้ำลาย อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายนะครับ อ่า ครั้งหนึ่งในอดีตนะครับ ฝั่งของซิตี้ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไซโคฝั่งของลิเวอร์พูลเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเบร์นาโดซินวา อีไคกุนดูกัน อะไรพวกนี้เคยออกมาพูดทั้งนั้นแหละ พูดในที่นี้เราต้องจับประเด็นให้ได้ว่าเจตนาที่พูดพูดตอนไหน อ่า พูดตอนไหน หรือแม้กระทั่งเป๊ป บางทีก็บอกว่า โอ้โห แฟน เอ่อ ซิตี้โชว์ผลงานขนาดนี้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะ เอาแค่ในรอบ สิบ ปีหลังสุดเนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้คืออันดับหนึ่งของอังกฤษ หรืออาจจะเรียกว่าอันดับหนึ่งของทวีปยุโรปของโลกด้วยซ้ำ แต่ทำไมการให้การยอมรับในโลกของสื่อนะ ในโลกของสื่อหรือโลกของแฟนบอลเนี่ย มันจึงไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรนะครับ ฐานแฟนบอลทำไมถึงไม่ได้เพิ่มแบบก้าวกระโดดเหมือนสมัยท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน แมนยูสมัยท่านเซอร์อเล็กเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าแฟนบอลรุ่นใหม่เกิดขึ้นเยอะมาก เชลซีเองก็เช่นเดียวกัน ในยุคเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชมาทำทีมเนี่ย ได้โชเซ่มูรินโญ่มาแล้วกวาดแชมป์เป็นรัวๆเลยนะ ช่วยถ้วยเล็กถ้วยใหญ่จนทุกวันนี้ก็ยังมีถ้วยติดมือบ้าง ไม่ได้แบบว่าขาดนานเป็นสิบ สิบปีนะ เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าการที่แมนซิตี้อาจจะไม่ได้ถูกยกย่องมากมายในโลกของสื่อ ไอ้คำว่าโลกของสื่อนี่หมายถึงว่าสื่อไม่ค่อยได้เขียนชื่นชม หรือว่าไม่ค่อยมีสื่อออกมาพูดเป็นคลิปผ่านโลกออนไลน์เพื่อชื่นชม แต่จริงๆผมเชื่อเหอะนะครับ การที่ซิตี้โชว์ผลงานได้ขนาดนี้มันไม่มีใครที่จะปฏิเสธไม่ได้หรอก ต่อให้ทุกคนพยายามหาเหตุผลว่าใช่สิก็มึงมีเงินก็มึงมีเงิน ก็ย้อนกลับไปฟังต้นคลิปที่ผมบอกว่าถ้ามีเงินอย่างเดียว แล้วคุณบริหารงานไม่เป็น คุณดูเชลซีตอนนี้ดิครับ ท็อดโบลี่กำลังทำอะไรกับเชลซีอยู่ แต่แมนซิตี้เนี่ยต้องต้องขออนุญาตนะครับ ย้อนอดีตไปตั้งแต่สมัยอดีตนายกทักษิณไปเทคโอเวอร์ แล้วจนขายต่อมาจนถึงเจ้าของชุดปัจจุบัน เขามีการจ้างโค้ชที่แบบว่าพัฒนาเพิ่มเกรดขึ้นมาเรื่อยๆ มีการซื้อนักเตะที่แบบว่าค่อยๆพัฒนาอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆ วางรากฐานมีเด็กจากอะคาเดมี่ขึ้นมาเรื่อยๆ มันจึงเป็นซิตี้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเขาวางรากฐานไม่ดีเนี่ย ซิตี้หลุดไปนานแล้ว ซิตี้ก็จะกลายเป็นเหมือนสเปอร์ เอ้ยโทษที เหมือนแบ็กเบิร์นสมัยก่อน อ่า หรืออาจจะเหมือนนิวคาสเซิลบางช่วง อาจจะเหมือนเลสเตอร์ ที่แบบพุ่งปื๊ดขึ้นมาแล้วก็ร่วงลงไป แต่นี่ไม่ใช่นะครับ เรียกว่ายาวๆเลยซิตี้ขึ้นมาแบบยาวๆ แล้วก็ยังไม่เห็นแววว่าจะลง ถ้าตราบใดที่เป๊ปยังอยู่นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าหลังจบฤดูกาลนี้ เจ เค ไม่อยู่ใครจะมาคุมแทน ลิเวอร์พูลจะยังเป็นคู่ต่อกรที่น่ากลัวของซิตี้ได้อยู่หรือไม่ รวมถึงเป๊ปจะอยู่แค่หมดสัญญาฉบับนี้หรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่มีคู่ต่อกรที่เขาก็ชื่นชมมาตลอดนะครับ อย่างเจอร์เกนคล็อปที่จะวางมือหลังจบซีซั่นนี้ หรือผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลหรือผู้จัดการทีมของทีมอื่นๆจะขึ้นมาต่อกรกับเป๊ปแล้วทำให้เป๊ปรู้สึกยังสนุกที่จะคุมกับซิตี้อยู่ เขาก็อาจจะขยายสัญญาต่อไปอีกก็เป็นได้ แต่ถ้าเป๊ปไม่อยู่ใครมาคุมซิตี้นี่แหละ มันก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถาม ซึ่งนั่นเป็นเรื่องของอนาคต เพราะตอนนี้เป๊ปยังอยู่ซิตี้ก็ยังน่ากลัว แล้วคุณภาพของแมนซิตี้มันก็ยังน่ากลัว โอเคไหมครับ นี่ผมพยายามที่จะอธิบายเรื่องของประเด็นดราม่าจากคำพูดสงครามน้ำลายของเทรนต์ก็ดีหรือของฝั่งอลิงเบลฮาแลนด์ก็ดี มันไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนความพร้อมของลิเวอร์พูลก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ ซาร่าคงพร้อมอยู่แล้ว เชื่อว่าพรุ่งนี้สามประสานแดนหน้าของลิเวอร์พูลก็คงหนีไม่พ้นหลุยส์ดีอาร์ส ดาวินนูนเยส แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่า แดนกลาง วาตารุเอนโดนะครับ โดมินิกโซบอสไล แล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ น่าจะเป็นสามตัวแรกที่จะได้ออกสตาร์ท ส่วนฮาวิเอเลียสที่เป็นตัวจริงมาหกเกมติดต่อกันก็มีโอกาสสอดแทรก ทีนี้สอดแทรกมาก็คงวัดว่าโซโบกับเอเลียสเนี่ย เจ เค จะเอาใครลง อาจจะเป็นเอเลียสลงก่อนแล้วโซโบลงครึ่งหลังก็เป็นได้ ส่วนกองหลังอีบายมาโกนาเต้เจ็บก็คงเป็นเจเรลควันซ่าจับคู่กับฟันไดแบ็กซ้ายโรเบอร์สันจอง แบ็กขวาคอนเนอร์แบลลี่ก็คงจะได้กลับมาประจำการเป็นตัวจริงหลังจากที่เกมยูโรปาลีกเนี่ยเป็นตัวสำรองลงมาในครึ่งหลังแล้วทำเข้าประตูตัวเอง แต่ก็ไม่มีผลอะไรหรอกนะครับ อ่ะผู้รักษาประตูก็คิเวนเคลเลอร์ประมาณนี้ ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บคนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีเพิ่มเติมนะครับ เทรนต์ก็ดี เคอร์ติสโจน โชต้า เอ่อ มาติป บายเซติต เตียโก้ ใครอีกล่ะ อ่ะ ประมาณนี้แหละนะ พวกดาวรุ่งเป็นดงเป็นโดกอะไรพวกนี้ก็คงจะ เอ่อ ไม่หาย ยังไม่หายการบาดเจ็บนะ คนที่เจ็บแล้วกลับมาได้ก็คงจะมีแค่ซาร่ากับ ดาร์วินนูนเยสที่ได้ลงไปแล้วนะครับได้ลงมาเคาะสนิมแล้วทำประตูแล้วก็ยิ่งมั่นใจด้วยสำหรับดาร์วินนะครับอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่ออุ้ม Football Life เอาไว้แล้วกันนะครับพูดคุยกันแบบสบายๆแบบเพื่อนพ้องน้องพี่แบบทัศนะบ้านๆแบบนี้เหมือนเช่นเคยปีหกหนึ่งเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลครั้งแรกเป็นอย่างไรปัจจุบันปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ยังเหมือนเดิมนะครับเปิดใจรับฟังทัศนคติทุกมุมมองของแฟนบอลทุกทีม รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพราะพวกเราคือ แฟนบอลน้ำดีครับ Never give up you will never walk alone คืนนี้เชียร์บอลให้มีความสุขส่วนพรุ่งนี้สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหวังว่าเราจะได้เจอกันในช่วงพากย์เสียงเชียร์บอลสดไปกับพ่ออุ้ม Football Life ครับลิเวอร์พูล ปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ จวด